ป้า
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง ถามพี่น้อง แล้วตามลุงมาฮอดปุ๊บ ลูกสาวข้อยก็นั่งอยู่ในเรื่องพุ่น ข้อยก็ฮ้องเอิ้นน้องบอลมากินไหน กินหยังก่อนบอล ลุงก็ลืม
กินไก่
เออ กินไก่ KFC กินไก่ KFC เรียบร้อยแล้วก็นั่งอยู่ในห้อง แต่ทางพุ่นเพิ่นเปิดเพลงทางมันไหว เพิ่นม่วนกันเนาะ ผู้ใหญ่เนาะ กินเหล้ากินเบียร์กัน ส่วนแม่เจ้าก็อยู่เฮียนพ่อหวันเพิ่นบ่
แม่เฮา แม่เฮา แต่ก็บ่ไปกิน ไปวันแม่เฮา ไปกินจุ่มจีน
อ๋อ เออ เอาให้เพิ่นไปกินโลด แล้วสาวมนต์กับนางอ้นกับแม่น้อยอยู่ที่ข้างล่างแม่นบ่ อ๋อ ข้างล่าง
ก็บ่ไปกินจุ่มจีน
โอ้ย จุ่มกินที่ไสวะ
อยู่เฮือนแม่เฮา
โอ้ บ่แม่นหยังดอก เมื่อกี้นี่ที่แม่ต้องบอกความมาเนาะ เอิ้นสาวมนต์ไปกินเนาะ เอิ้นป้ามนต์ไปกินเนาะ ที่ซื้อว่าจั่งใดก่อน ซื้อว่าจั่งใดก็ไปกินนั่น จุ่ม จิ้มจุ่มบ่ เป็นจั่งใด
จุ่มจีน
โอ้ จุ่มจีน เออ ตามป้ามนต์ไปกับพ่อล่ะ พ่อเพชรก็เฝ้าลูกข่อยล่ะพี่น้อง เฝ้าลูกเด็กน้อย มาหน้าหน่อยกับน้องบอลอยู่นี่ล่ะ ให้ผู้ใหญ่มันไปกินโลดนะ ข่อยบ่กินเหล้ากินเบียร์นำเพิ่นเนาะ ลุงคนบ่กินเบียร์ กินอยู่ คันสิว่าบ่กินก็บ่แม่นดอก แต่กินอยู่ แต่กินเวลาคู่หมู่ลิ้นให้ก็กิน เพราะว่าเขาเสียน้ำใจเนาะ แม่นบ่ล่ะ ก็กินธรรมดา บ่ถึงกับว่าสิกินแบบจนเมานะพี่น้อง วันนี้ก็เลยอยากถ่ายคลิปนี้ให้จบ ลูกสาวข่อยก็บ่ออกห่าง ข่อยเลยได้พอมา เพิ่นสิขึ้นฮอดอยู่เลยเนาะ ขึ้นฮอดกับพ่อมันก็เลยมานี่ล่ะ นอนเล่น ตอนนั่งลูก นั่งลงมาอยู่คนละห้อง ถ่ายคลิปในก่อนนี้ได้ มันจบเนาะวัน มาเล่นนำลุงเป็นความรู้สึกใดบอกพี่น้องลุงม่วนบ่ มีพี่น้องพิมพ์มาว่า เจ้ากับอันลุงนี่คือพ่อกับลูกกัน เจ้าคือว่าจั่งใด เอาคือกันทำไมเจ้าว่าจั่งนั้น เอาอันลุงแดงจ้า
แบตเบิด
แบตเบิดเลยเนาะ ทีนี้เอาแนวซักไปไหน
ฮะ
เอาเดี๋ยวนี่ไปซักแล้วเนาะ
เด้
เอา เจ้าเอาสายเจ้าใส่เอา
เจ้าสาย
เออ
สายมันก็บ่เห็น
เอาสายมันเนี่ยอันไหน อันนี้มันน้องบอลประสานอยู่อันนี้นะ มันเป็นหูแบบไหนของเจ้านะ
ไง
เออ หูใหญ่หูแบบนี้วะเนี่ย
เออ เออ
เอา
เออ บ่แม่น เออ แม่น แม่น แม่น
อันนี้น้องบอลมันประสานอยู่บัดนี้ เออ เอาจะไปหาสายสานใส่ ไอ้น้องบอลก็ติดลุงพี่น้อง ลุงบ่ได้อยู่สองมื้อนะเจ้ามาเล่นนี่บ่ เอาก็เขาได้ตอบ FC อยู่ว่า
เอาไปเลย
เอาไปอย่างเงี้ยแต่ก็ได้ตอบ FC ลุงอยู่ว่า ลุงว่าเฮาเนี่ยคือพ่อกับลูกกัน แล้วเขาอยากเห็นลุงกับเจ้ากินข้าวนำกันอีก เจ้าดีใจบ่ว่าดีใจก็บอกป้าลุงมันกันเร็ว บอกพี่น้องเฮา
ใจ
เออ เจ้าพี่น้องเด็กน้อย มันเว้า มันกับคน มันเป็นคนเว้าซ่า น้องบอลนะ แต่ว่าจิตใจดีพี่น้อง มันจะคว่ำ ตอนนี้คันแม่นลุงบอกว่าตีลังกาใส่บอลเราก็นำเลยพี่น้องเนี่ย แม่นว่า เอาสรุปแล้วดีใจว่ายังมีคลิปกินกับลุงอยู่บ่ ลองแบบ
อืม
คันมีจะเอาไงคนซ่าคนเมาคือต้องซาจริงๆแล้วพี่น้องเอากระลาพี่ให้ลาพี่น้องให้ลูกแน่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าไปว่างเด้อั
คร บ
ฝากติดตามช่องลุงเพชรเด้อ
โอ้สาธุ
บ๊ายบาย
ช่องเมียเจ้าทำลูกหลานเนาะ
โดย
ครับครับครับ แกมันถามเข้าไปดีใจแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยว่าขึ้นรถได้นะ ตัวจริงก็ขึ้นในกล้องเนาะเลย ตัวจริงเราขึ้นบุกวนขึ้นในกล้อง ถ้าเรายังเราอยู่ระดับประมาณนั้นไป <laughs> ลองคนเลย โอ้ยไป
รู้จักบ่สอง
เดี๋ยวลุงหลง อยู่ในเงินค่ารถบ่เนาะก็อย่าบนหัวไป คนบ้านนอกมัน ตัวมันนี่แบบ ความคิดบริสุทธิ์นะเห็นกระถามหมดนี่นะ